นี่ครับ เราก็หาเศษเหล็กมานะ <coughs> ให้ช่างบ๊อบเชื่อมกันหงายนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับผม ก็ให้ช่างบ๊อบเชื่อมไอ้นี่นะครับ กันหงายนะ เชื่อมกันหงายก็มันก็ห่างอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งอะ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องไปชิดมาก
เนี่ยบ๊อบ ตอนยางแบะ โอ้ย เฮ้ย ชิบหาย
<laughs> ช่างบ๊อบเอามันไปขายครับ มันไปขายได้ 1,000 กว่าบาท ซื้อยางใหม่มา 2,000 กว่าบาทครับ ได้กำไรหรือขาดทุนช่างบ๊อบ ช่างบ๊อบมัวแต่เจียอยู่ ได้กำไรหรือขาดทุน ฮะ มันตัน 1,000 กว่าบาทกับยางระเบิดเส้นหนึ่งนี่ <laughs> เราจะเชื่อมกับตัวนี้เลยครับ เชื่อมกับหางปลาเลย เชื่อมใส่กับหางปลา พอยกมามันก็จะชนกับไอ้คัสซีตัวข้างล่าง มันก็จะห่างประมาณนิ้วหนึ่งนะ ยกด้ามสุดมาก็ห่างประมาณนิ้วหนึ่ง เวลาเราโยกไปมันก็พอดีครับ แต่ถ้า 2 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วนี่ด้ามหงายได้ เราก็มาทำตัวล็อกครับ
เราดม จะลงดม
อันนี้เราก็เปลี่ยนไปเลย หม้อลมคลัตช์ หม้อลมคลัตช์นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเอามาให้ เขาบอกว่าสีเหลือง สีเหลืองเอา เคยใช้แต่สีดำอะ ใช้แล้วก็รั่ว ใช้แล้วก็รั่ว เปลี่ยนมาสีเหลืองมั่ง นี่
เปลี่ยนสีเหลืองเหมือนซุยเหรอ
สีเหลือง เดี๋ยวซุยนี่เป็นครูบาอาจารย์ไหมนะ พูดงานเลยนะซุยนะ ช่างบ๊อบจัดแจง ช่างบ๊อบบอกว่าได้กำไรเลยอ่ะ เอามันไปขายอ่ะ ยางระเบิดเส้นหนึ่งอ่ะ ยางเส้นหนึ่งกี่พัน
ผมมียางอะไรครับ
อ๋อ มียางอะไรวะ โอ้ คิดว่าเนี่ยจะได้เปลี่ยนยาง เราเอาเหล็กมาทำทีนี้ก็จบเลยครับแต่ลูกยางนี่แตกแล้วก็เปลี่ยนใหม่แตกแล้วก็เปลี่ยนใหม่ เอาเหล็กมาเชื่อมเลยให้มันจบไปเลย ยกลำมา แล้วก็ ไอ้ตรงนั้นนี่ตรงนี้เดี๋ยว เนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวใช้ช่างเขาหาเหล็กมาเชื่อมกันไว้
ลองเบิดตะปูไว้ห้องลอง
ฮะไม่ต้องปิดหรอก
ลองปิด
โล่งๆไว้งั้นแหละ
โล่งๆเลยเนาะ
ครับ
บัดขันกรอง
ถึงเวลาไอ้นั่นมาเราฉีดน้ำล้างง่าย ไม่ต้องไปปิด
เฮ้ยหนักไปเบิดขันกรอง
<laughs> อ๋อเบิร์ดอ๋อตื้ออ๋อได้อยู่ข้างเนาะ <laughs> พอแล้ว จบปัญหาเรื่องดำหงายครับต้องเข้ามาหาช่างบ๊อบนะครับ <laughs> ช่างบ๊อบฮือฮือทำไมอ่ะ ฮะ ดำใครที่หงายไอ้ที่ยกตะเลิดนี่ เข้ามาอู่นี้เลย เขาทำเป็นประจำครับเขารู้ ว่าต้องทำยังไง อยู่อย่างของผมนี่เชื่อมติดกับหางปลาเลย ก็เราไม่ให้มันชิดเยอะนะเราให้มันห่างประมาณสัก1 นิ้ว 1 นิ้วพอดีแล้ว แต่ถ้าชิดก็มันก็ไม่เป็นไรเนาะพอดำมันสุดพอดียกมามันก็สุดพอดี เวลาเราเดินหน้าไปเวลาเจอก้อนหินหรือดินมันอัดท้าย มันก็กระดกนิดเดียว ตึงนิดเดียว พอมันเคยเตลิดแล้วมันเอาดำไม่ลงตัวเนี้ย มันเตลิดแล้วมันจะตรงไปมันนี่เลยมันเอาดำไม่ลงมันดึง เนี่ยเบี้ยว เบี้ยวเอาแก๊สเอาอะไรเป่าตีทั้งสองข้างเลยนี่เบี้ยวเบี้ยวไปหมดเลย วันนี้ก็เข้ามาก็ทำให้มันเสร็จเรียบร้อยไปเลย ทำให้มันจบ เราถ้าเราจะทำนี่เราไม่ได้ทำสักทีหรอกเราต้องมาทำเลยครับ เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำก็ไม่ได้ทำหรอก เข้ามาก็ทำไปเลย หาเหล็กหาอะไรมาทำไปเลยให้มันเรียบร้อย แล้วก็ใช้งานกันแบบยาวๆ เวลายกดำยกอะไรก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่ามันจะเตลิด
ดูหน้าตา เลยสนองอันเลย
นี่ มันก็จะออกมาลักษณะนี้ พอเชื่อมไปแล้ว โอ้ย ยังไงอ่ะ ทำไมแต้มไม่อยู่เหรอมีแต่ดินบ่ แต่ทีนี้ พอเราไปวิ่งแล้วเราก็ซื้อไฟท้ายใส่ใหม่เพราะมันตกหายหมดแล้ว
จับรอลูกโทรบังเนี่ย เขาไม่ใช่เป็น
ทำตัวนี้เสร็จ แล้วก็ซื้อไฟท้ายใส่ใหม่
คุณไม่บังเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม กับการทำ กันหงายนะครับ กันดำหงาย